นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับท่านสามเหรียญสามพศครับท่านเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเอาการนั้นไม่เบานะครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน สำหรับสามเหรียญนี้ แต่ละพศผลิตที่อย่างต่ำก็ สามร้อยสี่ร้อยล้านเหรียญขึ้นแหละครับท่านไม่ธรรมดานะครับ ตอนที่ผมเข้าไปดูแต่ตอนนี้ลืมไปแล้วนะครับเพราะว่า พูดตรงๆคือสามเหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนั่นแหละครับมันก็เลย งงๆอยู่ว่าจะเอาทางไงครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านว่ามันจะมีราคาตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ในแต่ละเหรียญนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราเกิดพอหาได้อยู่ในระบบหมุนเวียนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับท่านมาดูปีพศแรกก่อนครับท่านหยิบก็ไม่ติดแล้วครับเนี่ย เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับเนี่ย นี่ครับ เบื้องหน้าเป็นพระเศียรเล็กหมดทั้งสามเหรียญเลยนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน ดูที่ครับบรมรูปพระองค์ท่านครับเหรียญยังไม่ทำการล้างหรือทำความสะอาดก็เป็นอย่างนี้นะครับดำปีเห็นชัดเจนเลยครับ โอเคนะครับสำหรับเหรียญนี้เห็นชัดเจนมากเลยครับทั้งตัวหนังสือแล้วก็บรมรูปพระองค์ท่าน แล้วมาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองสวยงามมากครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับขอบเฟืองครับมันเหรียญเล็กไปนิดนึงครับมันก็เลย มองไม่ค่อยจะเห็น นี่ครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน สำหรับปีนี้ผมเคยรับซื้อไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตกอยู่ที่ ยู เอ็น ซี ก็ประมาณ สี่พันสี่สิบ บาทครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ส่วนหน้าล่างคือสิบบาทเอ้ยหนึ่งบาทแล้วก็หนึ่งบาทครับ ส่วนมาดูช่อฟ้าครับช่อฟ้ายาวครับ ยาวหรือสั้นเนี่ยดูไม่ชัดเลย ช่อฟ้ายาวครับดูฝั่งนี้ไม่เห็นก็มาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ ยาวครับ เรามาดูปี นี่ครับปีพศ สองอะไรเอ่ยนี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านประเทศไทยครับ นี่ก็อีกปีหนึ่งครับท่านราคา ยู เอ็น ซี ก็สี่สิบบาทเช่นกันครับ สำหรับปีนี้นะครับ นี่ครับ บรมรูปพระองค์ท่านก็สวยงามโอการครับ นี่ครับคมชัดเจ๋วมากครับ เรามาดูปีที่สามเขานี่สี่เจ็ดสี่แปดแล้วนะครับสองพศเข้าไปไปแล้วพศที่สามนี่คืออะไรครับเนี่ย นี่ครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่านเหรียญนี้ทำไมแปลกๆนี้ล่ะครับเหมือนลักษณะแบบว่า แตกลายงาอย่างนั้นเลยครับท่านเนี่ยลักษณะใกล้ๆคล้ายๆแตกลายงาครับเนี่ย ดูด้านหน้าก่อนสิครับใช่ครับคล้ายๆแตกลายงาครับเนี่ย แบบนี้มีราคาเยอะนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับถ้าไปแตกลายงาจริงๆ แตกลายงาไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ครับ ไม่ไม่ไม่เต็มที่ครับบรมรูปคงท่านก็สวยงามอยู่แต่ไม่ได้แตกลายงาหรอกครับมันเป็นยังไงอะ หรือว่าเหรียญยังไม่ทำการล้างมันเกินลักษณะนี้ครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ แตกลายงาครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ สำหรับสามเหรียญนี้สามเหรียญสามพศนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเดียวกันครับท่าน เพราะผลิตเยอะพอๆกันครับ เป็น ยู เอ็น ซี ก็ประมาณ สี่สิบบาทเท่ากันครับท่าน ยู เอ็น ซี สี่สิบบาทนะครับในแต่ละเหรียญนะครับในแต่ละเหรียญสี่สิบบาทนะครับท่าน แต่ถ้าท่านมีเป็นหนึ่งร้อยเหรียญในแต่ละพศครับ สี่พัน ท่านรับไปเลยครับ ถ้าคิดเป็นเงินก็แค่ร้อยเดียว คิดเป็นหนึ่งบาทก็แค่ร้อยเดียวเท่านั้นแหละครับท่านแต่ว่า ถ้าท่านจะไปขาย เหรียญหนึ่งถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับใสวิ่งเงาวับแบบนั้นนะที่ว่าสวยงามไม่ผ่านการใช้อะไรมาเลยไม่ถูกแดดถูกลมถูกอะไรสักอย่าง ท่านจะได้ทันทีเลยครับ สี่พัน บาท ชัวร์เลยนะครับ